ดอกนี้งามๆนี่เขาก็ขึ้นซุ่มนี่ก็สิขึ้นมื้อวานนี่แล้วล่ะนี่ จุ่มนี่ขึ้นมื้อวานแหละแต่ว่าผมบ่ได้มาหาเบิ่งได้พอพอป่นหนึ่งอยู่ ผมว่าสิไปป่นครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องผมครัวปลาแดกมื้อนี้บ่ได้ไปหากินทางใดนะครับพี่น้อง พี่น้องอาจจะสงสัยว่าผมเป็นหยังคือเปิดตัวอยู่ในป่าติบ่พ้อของดีครับพี่น้องอยู่หลังบ้านนี่มาครัวหาอยู่นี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 ่มาเบิ่งมาเบิ่งว่าอีหยังนี่นี่เห็นบ่นี่เป็นดอกเป็นดอกอยู่นี่ครับพี่น้องนี่แม่นเบิดเด้นี่นี่อยู่ในพี่ก็มีพี่พี่นี่แจนั่นก็มีนั่นนั่นแม่นเบิดนั่นนี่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 ดอกนี่นี่นี่มันกำลังกำลังจุ่มงามอยู่ทางในพี่อีกเด้อครับพี่น้องนี่เห็นอยู่ลามเข้าไปอยู่นี่
นี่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 ตรงนี้กำลังขึ้นเลยนี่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 
ใส่ใส่ ใส่ใส่
นี
โอ้นี่พี่น้องนี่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 เขาก็ขึ้นเขาก็ขึ้นโอ้ต้องเลือกออกอีกด้วยนี่นี่แค่นี้บ่สองดอกแค่นี้บ่
่ อืม
นี่นี่นี่ดอกนึงนี่นี่โอ้กำลังงามกำลังงามนี่ดอกจุ่มๆอยู่โอ้เด็ดคักแล้วครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวเคลียร์หมู่นี้ก่อนเคลียร์มันพออีกเด้อหรือคักหรือแนวเด้เขาเจ้ากำลังไปหาอยู่เทิงภูตัวเดียวนี่เห็ดปวกกำลังออกครับพี่น้องเขาเจ้าไปไต่เอาพุ่นเด้เจ้าของนี่หากินง่ายกินหลังบ้านนี่ล่ะหากินอยู่หลังบ้านนี่ล่ะโอ้มีซ้ำนี่ล่ะผมว่าสิเก็บเห็ดปวกนี่ล่ะไปเฮ็ดกินแลงแล้วก็ว่าสิผัดกะเพราปลาโดครับพี่น้องเดี๋ยวขอเก็บเห็ดปวกก่อนนะจวกเอาเบิดฮากพุ่นน่ะอืมกวกเอาเบิดฮากโลดเดี๋ยวเคลียร์ขึ้นมาให้เบิ่งงามๆกันนะของดีของหน่อยโอ้พี่น่ะพี่น้องเฮ้ยคักอยู่เด้เดี๋ยวดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อนควนน่ะเบ้ยดอกนี้งามๆผมว่าสิเอาไปป่นกินกับปลาโดนี่จุ่มหนึ่งครับพี่น้องพี่นะดอกนี้งามๆนี่เขาก็ขึ้นซุ่มนี่ก็สิขึ้นมื้อวานนี่แล้วล่ะนี่จุ่มนี่ขึ้นมื้อวานแหละแต่ว่าผมบ่ได้มาหาเบิ่งข้าแต่ไปเมากับปลาโดอยู่นี่มันเฒ่าแล้วสามดอกสี่ดอกนี่คือบ่มีขาครับพี่น้องจุ่มนี่คือบ่มีขาวะ มันแม่นบ่หรือบ่มีขานี่ โอ้มีดอกมันขาดซื่อๆโอ้มีอยู่ มันว่าก็ได้มันก็สิบ่แม่นเห็ดอันอื่นดอกเนาะ อืม ขึ้นอยู่จุ่มนี่มันก็สิมีเห็ดอันเดียวอันตัว ว้าวหดขา ดอกงามคักดอกนี้ ขอเอากันเด้อ โอ้ย เห็นอยู่หลังบ้านนี่ ซ้ำท้องเดี๋ยวนี้ นี่ งามคักพี่น้องพี่น้องข้างในนี่ข้างในนี่ โอ้ไปสับหอดอันนี้มันเลยปะ โอ้ ทิ่มไว้ก่อนเพียมันขึ้นอีกมืออื่น นี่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 ข้างในนี่ โอ้มันหลีอยู่คักแน่เถอะเนาะบัดนี้ เอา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  โอ้ แมงเจาะกิน แมงเจาะกินก่อน นี่ มันจงเนี่ย บรรจงแกะเอา เฮ้ย พี่นะ จุ่มเดียวจุ่มเดียว พี่พี่จุ่มนี่พี่พี่พี่ยุ่งไหนพี่ยุ่งไหนพี่ โอ้จุ่มนี่นี่ แตกลาวเบิดโอ้ก็ขึ้นก็มี เห็นบ่เนาะบัดนี้ อ้าวมุดป่ามุดดงมา โอ้พุ่นนะโอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่ มีอยู่มีอยู่ โอ้ตื่นเต้นครับเสียทีนี่ตื่นเต้นอยู่ดิ เกี่ยวกันเด้อ มันมีจุ่มหน่อยๆพอ ดอกนี่ น้อยๆจุ่มจุ่มขึ้นโอ้มันเป็นดอกโอ้เคลียร์แล้วฮะนี่พี่น้อง เสียมซับเสียมซับ นะ โอ้ดอกน้อยๆดอกน้อยๆจิ้มจิ้มมันอยู่ นี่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  โอ้ได้เฮ็ดบ่น้อปลาโดบัดนี้มันสิได้เฮ็ดเฮ็ดปวกนี่บ่น้อ เอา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 ทำนี่ละทำนี่ละ เก็บก่อนเก็บก่อนขอเก็บก่อน โอ้ยุงกัดกับพองนี่ครับพี่น้องบัดนี้ อดเอาก่อนเด้อ อย่าเฝ้ากัดได้ยุงก็ได้ อ๋อน้ำเห็ดปวกโอ้ขาดซ้ำโอ้เสียดายเสียดาย อ๋อน้ำเห็ดปวกอยู่ ขาดตัวนี้ โอ้เนี่ยกับพ่องนี่ ครับพี่น้อง จุ่มเดียวยังมีอีกอยู่ได้ข้างนอก ข้างนอกยังมีอีกอยู่มันเถอะ ไปตามไปเก็บข้างนอก อ๋อ ขาดซ้ำ หากขาดซ้ำ ไว้มันเกิดอีกปีหน้า โอ้ นี่ครับพี่น้อง หายังบ่ได้ทั่วเด้ นี่ ได้ ได้พอ พอป่นหนึ่งอยู่ ผมว่าสิไปป่นครับพี่น้อง ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปไอ้นี่พร้อมผัดกะเพราปลาโดนึกว่าผมเพิ่นอยากลองกินผัดกะเพราปลาโดพร้อม เดี๋ยวผมสิกินอันนี้ล่ะ ไปครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบาทนี้มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อที่เด็ดเลยครับพี่น้องวันนี้ยังกินข้าวสวยป่ะเฮ้ยเพิ่นลองนี่เกินเลยวะลองของแซ่บก่อนเลยวะ
อืมกรอบกรอบ
โอ้โหสุดยอดเลยนะเดี๋ยวขอขอลองอันนี้ปลาโดก่อนครับพี่น้องว่าเป็นยังไงโอ้บ่ธรรมดาเด้อนี่ไอ้หยังก็กะเพราปลาโดนี่เบิ่งแน่นี่พี่น้องกินกับข้าวเหนียวคือบ่ล่ะอืม
เป็นไงเด็ดบ่
เด็ดเด็ดอีหลีแซ่บอีหลี <laughs> คือพอมาเฮ็ดกินแบบนี้แล้วมันมันแซ่บไหมครับพี่น้องเนื้อมันเนื้อมันนิ่มมันหวานกะเพราก็หอมคนเฮ็ดก็แซ่บ <laughs> สุดยอดสุดยอดเมนูกะเพราปลาโดเนี่ยผัดกะเพราปลาโดแต่ขอลองอันนี้ก่อนนะอันนี้ได้กินปีละเทื่อเพื่อนนี่อืมเสียดายได้น้อยโพดครับพี่น้องใส่ละตอนมันไปใส่ละที่อุ้ยอืมแซ่บตั้งแต่เพิ่นได้เข้าปากผมครับพี่น้องอันนี้อืมกินครับผักเมกผักเมกเขาก็เขาก็หน่อยงามๆเลยแซ่บเบิดใจถ้าให้เปรียบเทียบกันสองเมนูเนี่ยสู้เห็ดปวกบ่ได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> เห็ดปวกนี่เฮ็ดหยังกินก็แซ่บบ่ต้องบรรยายเนาะรสชาติ <laughs> มามามาครับพี่น้องแซ่บนำกันเด้อสุดยอดบ่กินบ่กินเบิดเลยนี่
อืม
<laughs> แซ่บอยู่บ่
ข้อยก็แซ่บของข้อยตัว
ว้าย